อ่ะสวัสดีครับ พอกระจาข้อสอครับเมื่อนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีด เมื่อนี้ เที่ยงแล้วครับ หิวเขาว หิวเขาว จามีชวนมากินเนี่ยครับ ผัดหอยมาสั่นเพิ่นว่า เจ้าคือเดินหอยหยังบุ แกะในไม่ได้เรียบร้อยครับเดี๋ยวผัดกะเพราครับ เดี๋ยวผัดกะเพราโอเคครับ ตำเครื่องกันขันต้น กระเทียมครับกระเทียม โอ้บ่เห็นเนาะเป็นยังไงวะ บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ตามภูมิประเทศ พริกก็เก็บอยู่สวนเนี่ยครับเพิ่นปลูกสวนไว้ตัว งามงาม <laughs> เอาเผ็ดเผ็ด เนาะ เนาะเบิ่งง่ายๆเนาะครับบ่เป็นหยังหรอกเนาะบ่ว่ากันหรอกเนาะ กะเพราผมก็เก็บมาแล้วล่ะ กะเพราก็เก็บมาแล้วพริกก็เก็บมาแล้ว เดี๋ยววะ อันนี้คันสิเว้าถึงก็อาจจะเป็น หอยลายอิสานล่ะครับ นี่หอย มีกะเพรามี หมึกทั่วครับหมึกทั่วกับที่แรกว่าจะมาตำ มันบ่หลายกับมันบ่ค่อยงามเอาบ่เป็นหยังครับ ปลอดสารครับผักปลอดสารเพิ่น เนี่ย โอ้เสียงดังโอเคครับแป๊บนึง เนาะ ตำยากครับตำยากตามภูมิประเทศนี่แหละ กินง่ายกินง่าย มานะครับผู้ใดอยู่ใกล้ ซี เอส สามครับ <laughs> กันมาท่านมา หอย น้ำตาลเล็กน้อย โอเคเอาเอาน้ำตาลมาให้แหน่ ไว้น้ำตาลเลย ใส่กระทรงเกิน เหงาเหลือเกินไม่หยอดยายี หอมแล้วหอมแล้ว ใส่โหระพานิดหน่อยครับ ใส่หอมคือเดี๋ยวโมเมนต์ผัดหอย ใส่กะเพราเลย กะเพราลงไป มีใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดครับบ่มีก็บ่ใส่บ่ยาก ใส่คือเก่า ผู้ปอมาบ่ได้มามื้อ มาเพื่อน มาเด้อครับ <laughs> บ่ได้อยู่ใกล้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้มันก็ผัดกินได้อีกรอบนึงบ่ได้หั่น กินอย่างเดียวติเนาะไอ้กับข้าวก็เฮ็ดอย่างอื่นนำเฮ็ดอย่างละนิดละหน่อยแม่งแซ่บ หอยเล็บม้าเห็นปะ โชว์กันนะ เนี่ยเรียบร้อยครับเยิ้ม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 มาได้ครับกินน้ำกัน